คาถาพาหุง บทที่ ๒ ทรงชนะอาฬวกยักษ์ ใช้เสกก่อนกินยารักษาโรค Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. คำแปลคาถาพาหุง บทที่ 2 พระจอมมุนีทรงชนะอาฬวกยักษ์ ผู้มีสันดานหยาบกระด้าง ทารุณโหดร้าย มีฤทธิ์เดชมาก เข้ามาต่อสู้ทรหดยิ่งกว่ามาร พระองค์ทรงชนะด้วยขันติบารมี อานิสงส์ของคาถาพาหุง บทที่ 2 ใช้เสกก่อนกินยารักษาโรค ดังโบราณบอกไว้ว่า เมื่อจะกินยา ให้เสกทุกที ทั้งสะเดาะโรค สิ้นโศกโรคี มีคุณเหลือที่จะสรรบรรยาย